One Day with ซี อี โอ ในช่วงสุดท้ายค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาที่หัวหินนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของชมวิวเรสซิเดนซ์ค่ะ ตรงนี้เป็น beach bar นะคะ ยังอยู่กับคุณกรวิกภานุพันธ์ณอยุธยาค่ะ หรือว่าคุณวิกกี้นั่นเองค่ะ ในเบรกนี้จะมาคุยถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวแบบสบายๆกันบ้าง อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพว่าถ้ามาพักที่นี่เนี่ยเราได้ความสบายในแบบไหนนะคะ มาคุยมา chill out มาเล่นมาเที่ยวได้ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ
อันนี้มานั่งคุยกับคุณวิกกี้บ้าง ปกติแล้วชีวิตครอบครัวตั้งแต่เด็กเนี่ยบอกเป็นณอยุธยาด้วย คนอื่นฝ่ายจะแบบโอ๊ยเป็นไฮโซหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนั้นเป็นนามสกุลแต่งค่ะ
อะไรแบบนั้น อือหืออ๋อ
อ่านามสกุลจริงๆนวลแขค่ะ
อ่าฮะนามสกุลที่แต่ง อ๋อ ตอนนี้คุณวิกกี้แต่งงานแล้ว
อืมแต่งงานแล้วใช่
ค่ะ
ค่ะ
แต่งงานกับ
เอ่อคุณชายเบิร์ดนะคะเป็นหม่อมราชวงศ์ธีรานุพงศ์ภานุพันธ์ค่ะ
อือหืออุ้ยแหมพอจับเรื่องความรักกันนั้นชอบเลยมานั่งบรรยากาศแบบนี้ ไปพบกับท่านได้ยังไงอะคะ
เอาเล่นเรือใบด้วยกันค่ะ
อ๋อ เป็นนักกีฬาเรือใบ
ค่ะ ใช่
เล่นถึงระดับไหนคะ
เล่นถึงระดับทีมชาติเลยอะค่ะ ทั้งคู่เลยค่ะแต่เขาเก่งกว่าเยอะเขาได้แบบเหรียญ
อ๋อ
หลายเหรียญเหรียญทองซีเกมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบว่าติดทีมชาติเฉยๆไม่ได้ได้
โอ้โหติดทีมชาตินี่ก็เก่งมากแล้วนะคะ ทำไมถึงไปตัดสินใจชอบเล่นกีฬาเรือใบล่ะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงจริงๆไม่ค่อยเห็นนะ
อ๋อพอดีครอบครัวเล่นด้วยก็เลยไปกันเล่นกันหมดเลยอย่างเงี้ยคุณพ่อเล่นเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เล่นมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วเล่นกีฬาเรือใบ
ใช่ค่ะ
กีฬาเรือใบเล่นยากไหมอะคะ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าเกิดจริงๆแล้วหัดให้เป็นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่พอเล่นเป็นแล้วไม่ยากอะค่ะก็คือเหมือนกับไปชิลๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้แบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แข่งขันแบบเต็มที่อย่างเงี้ยมันก็เป็นความสนุกส่วนตัวเอ่อได้ได้ได้บรรยากาศทะเลได้การบรรยากาศธรรมชาติไม่ต้องมีเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ กีฬาเรือใบต้องมีเทคนิคอะไรในการเล่นบ้างอะคะ
มีสมาธิที่ดี
อืมมีสมาธิดี
<laughs> อันนี้หนึ่งก็คือถ้าถ้ามีสมาธิไม่ค่อยเจ็บตัวค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อันตรายไหมคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดเล่นกีฬานี้
ก็ไม่ไม่อันตรายเพราะเราก็มีอ่าอุปกรณ์ ชูชีพอยู่แล้วอย่างเช่นเสื้อชูชีพอย่างเช่นเสื้อกันแดดแว่นตากันแดดอะไรอย่างเงี้ยทุกทุกอย่างต้องพร้อมอะค่ะ
อ่าฮะนะคะก็นี่เป็นในส่วนของ
ค่ะ
activity ที่ชื่นชอบก็คือเรือใบแล้วก็ทำให้พบรักกับคุณชายเบิร์ดด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตเนี่ยคุณวิกกี้ว่ายากไหมคะ
เอ่อ ไม่คือพอดีว่าเรารู้จักกันมานานแล้วก็เราก็แบบว่า เข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่
แต่งงานมากี่ปีแล้วคะขอโทษทีค่ะ
อ่าปีนี้ปีที่หกแล้วค่ะ
ปีที่หกแล้วมีบุตรด้วยกันหรือยังคะ
ค่ะ มีหนึ่งคนสี่ขวบค่ะ
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายนะคะ
<laughs> ค่ะ
มองไว้ในอนาคตบ้างไหมคะว่าอยากให้ลูกชายคนนี้เนี่ยมารับช่วงต่อกิจการที่เราทำเอาไว้
พ่อเขาคงอยากให้ไปกิจการเขามากกว่า <laughs> มากกว่ากิจการเรา
อ่าฮะฝ่ายคุณพ่อทำอะไรคะ
ค่ะ อ๋อของคุณพ่อเขาเป็นอ่าเป็น manufacturer แบบทำเป็นโรงงาน
อืม
แบตเตอรี่ค่ะ
อ๋อโรงงานแบตเตอรี่นะคะแล้วคุณแม่ก็ทำในส่วนของ
ค่ะ โรงแรมใช
โรงแรมนะคะอันนั้นเป็นในส่วนของลูกแต่ตัวเราเองเนี่ยก็รับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ของเราเหมือนกันสำหรับตัวคุณวิกกี้เอง
่ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วเอ่อโรงแรมชมวิวเนี่ยสร้างโดยคุณพ่อนะคะแต่สร้างมาเพื่อที่จะจริงเขาอยากจะเอ่อเกษียณอายุมาทำโรงแรมแต่พอพอ
อืม ค่ะ อือหือ อืม
พอเกษียณจริงๆแล้วเนี่ยโรงแรมมันกลายเป็นร้อยสามสิบห้าห้องจากเดิมที่มันสี่สิบห้องเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่จะมา
เล่นๆแล้ว
มาเล่นๆแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแล้วพอดีว่าพี่ชายชอบก็เลยเข้ามาบริหารค่ะ
อือหือ ค่ะ อืมเริ่มต้นกันมาจากสี่สิบห้องเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าห้องในตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่รวมที่กรุงเทพค่ะ
ที่กรุงเทพก็เป็นมาดูซิโฮเทล
ใช่สี่สิบห้องเหมือนค่ะ
อะไรเกิดก่อนคะที่นี่กับ
ที่นี่ที่นี่เก่ามากแล้วค่ะที่นี่ค่ะตั้งแต่เราเด็ก
ที่นี่เกิดก่อน และแนนว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้เหมือนกับแนนแล้วว่าเอ๊ะเป็นผู้บริหารโรงแรมแบบนี้เนี่ยเรียนทางด้าน marketing หรือว่าทางด้านของการบริหารธุรกิจมาโดยตรงหรือเปล่าคะ
ๆไม่ไม่ค่ะก็เริ่มต้นที่เป็นวิศวะก่อนเรียนจบก็ทำวิศวะแล้วก็ทำงานก็ทำวิศวะมาก่อนก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยอ่าทางด้านโยธาค่ะ
อืม วิศวะด้านไหนคะ วิศวะ
ค่ะแล้วก็พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็เรียนแค่ diploma ทางด้าน management hotel management แล้วก็
อือหือ
diploma ทางด้าน viticulture ทางด้าน wine นะคะปลูกองุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็นำสองนั้นมาประกอบกันกับประสบการณ์ที่เราได้มาจากการทำวิศวะทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็เลย ส่วนใหญ่แล้วการทำงานโรงแรมเนี่ยเป็นการบริหารคนและและมากกว่าค่ะ
อือหือนี่เป็นผู้หญิงที่แบบว่ารู้สึกเหมือนจะชอบอะไรด้านแมนแมนหรือเปล่าคะเรียนวิศวะเล่นเรือใบอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงแบบสไตล์แบบว่าลุยๆอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ก็คือลุยมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงแบบ
ก็เลี้ยงเหมือนกับไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ
อือฮึตอนที่เรียนวิศวกรรมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยออกมาเป็นวิศวกรโยธาเป็นอยู่ในระดับไหนคะที่ตรงนั้น
อืม ค่ะ อ๋อเราเป็นเราไปดูทางด้าน environmental มากกว่าเราเป็นเราไปดูทางด้านเอ่อ
อืม
environmental impact assessment อะไรพวกเนี้ยค่ะ
แบบสิ่งแวดล้อมอะไรโดยรวมดูภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นคนทำพวกเอ่อ อี ไอ เอ อะไรเงี้ยที่คนที่เขาเรียกกัน
ที่ประเทศอะไรอะคะ
ที่นิวยอร์กค่ะ
เรียนจบที่นิวยอร์กเลยไหมคะ
ไม่อะเรียนจบจากที่อื่นที่นิวซีแลนด์กับแคนาดาแล้วก็มาทำงานที่นิวยอร์กค่ะ
อ่าฮะเล่าชีวิตตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะตอนที่ตัดสินใจว่าไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานตรงนั้นนะคะอยากฟังมากเลย
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจริงๆแล้วจบ high school ที่นิวซีแลนด์แล้วก็เรียนต่อเลยที่นั่นนะคะแล้วพอจบก็คืออยากจะไปที่
อือฮึ
คือใน magazine Travel อ่ะเขาเขียนว่าแวนคูเวอร์เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยเลือกปริญญาโท
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะเรายังเด็กมากไงคะเพราะว่ายี่สิบจบแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยประมาณว่า
อือฮึ ฮะ ค่ะ
เอองั้นไปแวนคูเวอร์ต่อแล้วกันเพราะว่าไม่อยากจะเลือกมหาลัยเลือกที่ที่อยากอยู่อะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไม่ได้เลือกมหาลัยเลย
อือฮึ อ๋อเลือกจากสถานที่เลย อือฮึ
แล้วเราก็แบบไปอยู่ที่นู่นที่แวนคูเวอร์ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เรียนเรียนทางด้านเกี่ยวกับทางด้าน water resource ทางด้านน้ำ environmental โดยตรง
ค่ะ
แล้วก็เลยได้งานที่นิวยอร์กซึ่งเป็นทางด้านน้ำด้วยอืม
อ๋อตัดสินใจเลือกจากนิตยสารเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวนั่นแหละแล้วก็บอกว่าเมืองนี้น่าอยู่ที่สุดก็เลยเอามองว่าอ๋อไปอยู่ที่นี่ดีกว่า
ใช่ ใช่ นั่นแหละ <laughs>
แล้วก็ค่อยมองว่าตัวเองอ๋อจะชอบด้านวิศวะ
อ๋อก็คือเรียนชอบวิศวะมาตั้งแต่ต้นทางด้านน้ำอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะค่ะ
อยู่กับน้ำตลอดตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ชอบทะเลชอบน้ำมากๆฮะ
อืมอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
ใช่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขกว้างขวาง
อ่าดูเวลาพูดแล้วก็ดูหน้าแบบยิ้มออกมาชัดเจนนะคะว่าอ๋ออยู่กับน้ำแล้วมีความสุขมากตั้งแต่เด็กเนี่ยเราอยู่ที่นี่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือเราอยู่กรุงเทพแต่ว่าทุกปีเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนช่วงเดือนเมษาเนี่ยเราจะไปอยู่หัวหินเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึแต่ตอนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยไปอยู่ตัวคนเดียว
ก็ ใช่อยู่โรงเรียนประจำ
โรงเรียนประจำที่นู่นคนเดียว
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่คนเดียวนี่เราแบบยังไงคะทำ
ก็เรากิจ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือว่ายังไงคะ
ถ้า ถ้าตอนที่อยู่ high school เราอยู่โรงเรียนประจำเราก็ไม่ต้องไม่ทำงานอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เราก็เล่นกีฬาทางน้ำตลอดก็คือเล่นโปโลน้ำแล้วก็เล่นเรือใบนะคะ
อือฮึ
แล้วก็พอแล้วก็พอจบจากที่นั่นก็ ก็ไปทำงานไปอยู่ต่างประเทศก็อยู่ต่อประเทศต่อไปเลยเพราะว่าเราแบบว่าอยากจะได้ประสบการณ์ที่นอกเหนือจากประเทศไทยอย่างเงี้ย
อ่าฮะชีวิตคุณวิกกี้แบบลุยมากอะตั้งแต่เด็กจนมาถึงตอนโตขึ้นใช่ไหมคะกว่าที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะประกอบเป็นคนคนนั้นได้เนี่ยต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างจากประสบการณ์บางทีเนี่ยแค่เปิดนิตยสารเล่มเดียวเนี่ยก็ต่อยอดมาให้ชีวิตเราสามารถถึงจุดนี้ได้
ค่ะ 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 ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจะเดินแต่ละก้าวเนี่ยต้องบอกตัวเองนะว่ามันส่งผลต่ออนาคตถูกไหมคะ
ค่ะแต่ตอนนั้นเราคงไม่ได้คิดอย่างนั้น
เออแต่ก็มาเจอวันนี้ได้
<laughs> แต่ว่าก็มามามารับรู้ว่าเวลาเรามาบริหารโรงแรมเนี่ยเกี่ยวกับการบริหารคนด้วยความที่เรามีประสบการณ์มากในที่ต่างๆคนหลายประเภทมากๆอะไรเงี้ยทำให้เราเรามองออกว่าคนคนนี้เขาเป็นลักษณะยังไงแล้วเราก็แบบว่าด้วยความที่เราแบบว่าได้ประสบการณ์จากเมืองนอกทำงานที่เมืองนอกมาเนี่ยอย่างหนึ่งที่เรารับรู้เนี่ยก็คือว่า
อืม ค่ะ อือหือ อื ม
คนไทยอ่ะแคร์เรื่องแบบ feeling เรื่อง face มากๆอะไรเงี้ยแต่ที่นู่นเนี่ยก็คือแบบว่างานตรงไหนก็จบตรงนั้นก็คือเขาไม่เอาแบบ
อือหือ อือหือ เอางานมารวมกับเรื่องส่วนตัว
เอาความรู้สึกมามารวมกันอะไรเงี้ยก็ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนกันค่ะ
พอมาปรับที่นี่อะค่ะกับการที่มาดูแลคน
ค่ะ
ยากไหมคะการที่เป็นผู้บริหารเนี่ย
ก็ยากแต่ว่าเนื่องจากว่าเพราะว่าเราเป็นเหมือน owner และผู้บริหารเนี่ย
อืมอือหือ
ทำให้เรามี มีความแตกต่างกับโรงแรมอื่นอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราสามารถตัดสินใจได้ตรงนั้นเลยแล้วก็เราดูแลเพื่อนพนักงานเหมือนกับครอบครัวมากกว่าที่จะเป็นแบบว่าฉันเป็นนายเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึอย่างที่ได้บอกไว้ว่าที่นี่เนี่ยก็มีพนักงานอยู่ร้อยกว่าคนแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ดูแลทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบกว่าห้องทั้งหมดนี้
ค่ะทั้งทั้งหมดพนักงานที่นี่เนี่ยมีเจ็ดสิบแล้วก็ที่กรุงเทพมีสี่สิบ
อืม ซึ่งเป็นการดูแลภายในของครอบครัวของคุณวิกกี้ทั้งนั้นเลย
ใช
ในส่วน่ของมาดูซิโฮเทลก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อยู่ที่กรุงเทพบริเวณอโศก
ค่ะ ใช่สุอโศกสุขุมวิทตรงสุขุมวิทซอยสิบหกอะค่ะตรงตรงปากซอยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อุ๊ยคุยไปคุยมาคุณผู้ชมแต่ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยโซน
อืม
beach bar เนี่ยจะมีการเสิร์ฟนะคะ ทั้งเอ่อเครื่องดื่มอ่าแล้วก็มีนี่เมนูเด็ด
ค่ะ
เปิดขึ้นมาเป็นอะไรเอ่ยกระต่ายหรือเปล่า
พิซซ่า
อ๋อพิซซ่า นี่พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ
อร่อยที่สุดในหัวหิน
อ่ะต้องบอกอย่างนี้เลยทำไมตัดสินใจนำพิซซ่าเข้ามาไว้ในโรงแรมด้วยอะคะ
อ่าเป็นเป็นความคิดของคุณพ่อค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ตรงบีชบาร์ฝรั่งอะไรคนไทยกันชอบกินอะไร
อืม
snack มากกว่าที่จะกินแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยจะทำตรงนี้จะเป็นลักษณะครัวฝรั่งก็คือมีพิซซ่าสปาเกตตี้แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย
สูตรล่ะคะ
สูตรอันนี้ก็คือเอ่อมาจากเชฟ เชฟที่ ที่เอ่อเกษียณแล้วอะค่ะพอดีแกมาทำสูตรไว้ให้อะฮะ
อ่าฮะ คือเชฟคนนี้เคยทำอยู่ที่โรงแรม
ถึงที่อื่นที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเรามาทำแต่ว่าเพราะว่าด้วยความที่แป้งของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เมืองนอกมันก็เลยจะแบบ
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบพิซซ่าพิเศษของชมวิวโดยเฉพาะมันจะกรอบๆแบบ
บาง
บาง
บางกรอบคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ลองสั่งหน้าฮาวายเอียนซึ่งเป็นหน้าที่คนไทยเนี่ย
ชอบที่สุด
ฮิตยอดนิยมอยู่แล้วล่ะนะคะเนี่ยเอามาลองกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างซึ่งคุณผู้ชมที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยทั้งในส่วนของ
ใช่ ใช่ค่ะ
Resident หรือว่า Hotel ก็สามารถมาใช้บริการจุดนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ
เปิดบริการถึงตอนกลางคืนเลยนะคะ นั่งแบบริมสระน้ำแบบนี้แล้วก็ริมทะเลด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องดื่มทั้งน้ำผลไม้ มีม็อกเทล มีค็อกเทล มีครบทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายให้กับรายการนะคะในฐานะที่เป็นผู้หญิงเก่งที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาหลากหลาย
อืม
สำหรับ คนที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะฝากบอกอะไรเขาบ้างอะคะ
ก็แค่อยากจะบอกว่าให้โอกาสทางเราบริหาร ทางโรงแรมให้กับพวกผู้สนใจทั้งหลายนะคะที่จะมาซื้อชมวิว
ค่ะ
Residence แล้วก็ทีมเราอาจจะเป็นทีมที่ยังยังทีมมากๆก็คือกลุ่ม
ค่ะ อายุยังน้อยหนึ่ง
อายุยังน้อยนิดนึงแต่ว่าเราก็มีผู้ ที่คนให้ปรึกษาเนี่ยค่ะที่มีอายุแล้วมีประสบการณ์มากอย่างเช่นคุณวิโรจน์นวลแขหรือ
อือหือ อ่า
หรือ ท่านทั้งหลายที่แบบว่าเป็นเพื่อนของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราแบบว่ารับรองว่าประสบการณ์แบบว่าเพียบพร้อมค่ะ
อ่าฮะ นะคะก็จริงๆแล้วเป็น generation แต่ว่าก็ยังมี รุ่นคุณพ่อเนี่ยซึ่งเป็น consult
ใช่คอยสนับสนุนค่ะ
ให้กับเราตลอดนะคะ
ค่ะ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงแรมหรือส่วนของ Resident แต่จะแนะนำนะคะในส่วนของ
ค่ะ
Resident เพราะว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวเอง ยากมากนะคะที่จะมีที่ดินที่เหลืออยู่นะคะ ที่ราคาไม่แพงเนี่ย
ค่ะ
คุณจะสามารถปลูกสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ยากอยู่แล้ว และการสร้างโรงแรมเนี่ยต้องบอกว่าโหไม่ใช่เล่นๆนะคะกว่าจะผ่านเรื่องของการบริหาร
ค่ะ
ผ่านเรื่องของการดูแล ผ่านเรื่องของการปลูกสร้างมากมาย
ค่ะ
แต่ที่นี่มีให้พร้อมอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ถึง สิบห้า ปีด้วยกัน มีคนบริหารให้พร้อมนะคะ จากทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีบริการดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชม แล้วก็ คนที่จะมาเป็นลูกค้าของคุณผู้ชมอีกทีนึงด้วยเหมือนกัน
ใช่ มาเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องมีภาระด้วย
นะคะ จะมีคนรับภาระแทนคุณอยู่แล้วในตรงนี้นะคะ
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ค่ะ เข้าไปดูเว็บไซต์ของทางชมวิวได้นะคะ ก็จะมีการบอกรายละเอียดเอาไว้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่ามีทั้งหมดกี่ยูนิต ราคาเท่าไหร่ ลองเข้าไปดูกันค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะมาดูที่นี่ก็ได้เหมือนกัน บอกเส้นทางการเดินทางหน่อยค่ะ
ใช่ อ่าก็คือกรุงเทพหัวหินน่ะนะคะก็คือพอวิ่งผ่านเลยตลาดหัวหินมา
ค่ะ
ก็พอถึงซอยที่อยู่ข้างๆสวนสีใช่ไหมคะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็โรงแรมชมวิวก็จะมีป้ายใหญ่อยู่อะค่ะ
อืม อ่าฮะนะคะ ลองเข้ามาดูได้ค่ะ ห้องตัวอย่างที่นี่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วในเบรกที่แล้วนะคะ ว่า
ค่ะ
มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้พร้อมค่ะ เวลาคุณเอ่อเช่าจริงเนี่ยก็จะได้รับแบบห้องตัวอย่างเลย ไม่ใช่ว่าจะมีการลดระดับไม่ใช่เลย
ไม่มีค่ะ
เหมือนเปี๊ยบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในรายการของเราค่ะวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พาไปเที่ยวหัวหิน พาไปเที่ยวตลาด พาไปวัด แล้วก็พามาหาที่พักดีๆแบบนี้ แถมยังพาเรื่องของธุรกิจมาฝากด้วย คุณสามารถเป็นเจ้าของได้เห็นไหมคะ
ค่ะ
รายการของเราก็สามารถติดตามกันได้แบบนี้เลยค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็วันพุธในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงแบบนี้ค่ะ สามารถเข้าไปเป็นแฟนเพจใน Facebook ของเรานะคะ ได้ที่ Facebook slash one day with ceo ที วี ค่ะ หรือว่าติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ได้ผ่านทาง YouTube ค่ะ search หาคำว่า One Day with ซี อี โอ เช่นกันค่ะ และก็สามารถดูเรียลไทม์ได้อีกหนึ่งช่องทางพร้อมทางแนะนำติชมรายการค่ะ ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Ebizchannel ดอท ที วี ค่ะ วันนี้แนนนะคะ แล้วก็คุณวิกกี้รวมถึงทีมงานทั้งหมดขอลาไปกับบรรยากาศสวยๆ ของชมวิวแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มามารับรู้ว่าเวลาเรามาบริหารโรงแรมเนี่ยเกี่ยวกับการบริหารคนด้วยความที่เรามีประสบการณ์มากในที่ต่างๆคนหลายประเภทมากๆอะไรเงี้ยทำให้เราเรามองออกว่าคนคนนี้เขาเป็นลักษณะยังไง
อืม ค่ะ อือหือ